nickypowerfulmind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจ ขอนำเสนอ เก้า วิธีรู้จักรักตัวเอง ทุกท่านในที่นี้เคยรู้สึกบ้างไหมคะว่า ชีวิตของเราขาดความหมาย หรือค้นหาตัวเองไม่เจอบ้าง เคยรู้สึกบ้างไหมว่าสิ่งเหล่านี้อาจมีส่วนทำให้ชีวิตของคุณขาดความสดใส สนุกสนาน ซึ่งการเรียนรู้และค่อยๆฝึกวิธีรักตัวเองให้เป็น นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะคะ ลูอิสเฮย์เคยกล่าวว่า การรักตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องที่เห็นแก่ตัว แต่การที่เราสามารถรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อน เราก็สามารถดูแลผู้อื่นได้ ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มเติบโตขึ้น คุณสามารถเข้าใจได้ว่า ไม่มีใครคอยช่วยเหลือคุณในการสร้างความสุขได้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณ และการเปลี่ยนมุมมองชีวิตของตัวคุณเอง อยู่ที่ว่าเลือกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้หรือไม่ หรือใช้ชีวิตทุกวันอย่างไร้ความสุข ขอให้ระลึกไว้ว่า คุณสามารถหันกลับมาดูแล แล้วก็รักตัวเองได้นะคะ มาติดตาม เก้า วิธีค่ะ สำหรับการที่รู้จักรักตัวเอง วิธีที่หนึ่ง ขอให้หยุดคาดหวังอะไรที่เกินเอื้อม ในทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกๆสถานการณ์ คุณย่อมคาดหวังอะไรได้อยู่เสมอ ซึ่งบางครั้งความคาดหวังอาจเป็นไปได้หรืออาจเป็นไปไม่ได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดจงบอกความจริงกับตัวเองว่า ขอให้หลีกเลี่ยงการหลอกตัวเอง เพราะว่ามันอาจทำให้คุณผิดหวัง แม้ในบางครั้งโชคอาจเข้าข้างเราก็ตาม แต่ขอให้พยายามรักษาความคาดหวังให้เป็นจริงกับตัวเองอยู่เสมอดีกว่า วิธีที่สอง การลงทุนให้กับตัวเอง คุณไม่ควรใช้เวลาและให้อะไรกับใครมากเกินไป นอกจากตัวคุณเอง ขอให้แสดงความรักกับตัวเอง ด้วยการพัฒนาทักษะต่างๆ ที่สามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สมบูรณ์แบบขึ้น ฝึกฝนและทำมันทุกวัน เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ สิ่งนี้สามารถช่วยทำให้คุณเกิดความมั่นคง ซึ่งคุณมองข้ามเรื่องสำคัญอย่างนี้ไปไม่ได้เป็นอันขาด วิธีที่สาม ขอให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ อย่าใช้เวลาทั้งวันในการวิตกกังวลมากเกินไป เกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่คุณไม่ต้องการ จนทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ แต่คุณควรใช้เวลาทั้งวันอย่างกระตือรือร้นไปกับการเป็นคนที่มีน้ำใจต่อผู้อื่น มันสร้างความรู้สึกดีต่อตนเองและคนรอบข้าง มันสามารถทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ วิธีที่สี่ ขอให้รักร่างกายของตัวเอง มีผู้คนจำนวนมากไม่พึงพอใจในชีวิตของตนเอง เพียงเพราะไม่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานของสังคม ซึ่งสิ่งสำคัญเหล่านี้คือต้องหาวิธีการที่เราสามารถรักร่างกายของคุณที่คุณอาศัยอยู่ และใช้มันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะการกินให้ถูกต้อง หมั่นออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพให้ดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เมื่อคุณดูดี คุณก็สามารถรู้สึกดีขึ้นโดยอัตโนมัติ วิธีที่ห้า ขอให้เรียนรู้ที่จะรับความรัก การยอมรับความช่วยเหลือจากเพื่อน เมื่อพวกเขาอยากยื่นมือเข้ามา ขอให้ยอมรับคำชมเชย เมื่อพวกเขาชื่นชมคุณ ลองปล่อยให้ตัวเองเป็นที่รัก แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยที่คุณเองไม่เคยยอมรับ แล้วคุณสามารถมอบความรักให้กับตัวเอง และคนรอบข้างได้อย่างไม่มีข้อแม้เลยนะคะ วิธีที่หก ขอให้ตัวเองมาเป็นอันดับแรก จงเลิกพยายามเอาใจคนอื่น ด้วยวิธีที่คุณทำแล้วไม่มีความสุข คุณต้องพิจารณาถึงความรู้สึกของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และถ้าหากมีใครบังคับให้คุณทำในสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณสามารถปฏิเสธออกไปได้อย่างสุภาพ ควรใช้เวลากับคนเหล่านั้นให้น้อยลง คิดถึงตัวเองว่าทำแล้วมีความสุขหรือไม่ ถ้าไม่มีความสุข คุณก็สามารถพูดปฏิเสธออกไปได้ ขอให้คุณคำนึงถึงตัวเองว่าทำแล้วมีความสุข มีความพึงพอใจหรือไม่ อย่ากลัวที่จะต้องปฏิเสธผู้อื่นหรือคนรอบข้างของคุณนะคะ วิธีที่เจ็ด ขอให้กำลังใจตัวเองเมื่อทำสำเร็จ การกอดตัวเองเบาๆ ชื่นชมตัวเองด้วยคำพูดดีๆ เมื่อทำอะไรสักอย่างออกมาได้ดี ทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จ จงฝึกให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการก้าวต่อไปข้างหน้า และสร้างความสำเร็จในเรื่องอื่นๆ เพราะยิ่งคุณรับทราบชัยชนะของตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีแรงจูงใจมากขึ้นเท่านั้น ในการที่จะบรรลุเป้าหมายต่างๆ ที่คุณตั้งไว้ วิธีที่แปด ขอให้อยู่กับปัจจุบัน แน่นอนว่ามันอาจยากไปนิด ที่จะสนุกสนานอยู่กับปัจจุบัน เพราะเรามัวแต่คิดถึงอดีต และกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่อยู่เหนือการควบคุมและยังมาไม่ถึง ในขณะที่การเรียนรู้จากอดีต และการวางแผนสำหรับอนาคตดูน่าเป็นประโยชน์มากกว่า พยายามจดจ่ออยู่กับปัจจุบันให้ได้ เพราะว่านั่นคือที่ที่คุณยืนอยู่ ที่ที่คุณจะมีชีวิตอยู่ต่อไป เรียนรู้ถึงกิจกรรมที่ต้องทำอยู่ในปัจจุบันให้ได้นะคะ วิธีที่เก้า วิธีสุดท้ายแล้วนะคะ การชื่นชมสิ่งเล็กๆ ในการรักชีวิตของตัวคุณเองได้อย่างแท้จริงนั้น คุณต้องเริ่มชื่นชมตัวเองทุกวัน รักตัวเองทุกวัน บอกรักตัวเอง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณมีความสุข ลองเขียนเรื่องง่ายๆที่ทำให้คุณมีความสุขดูก็ได้ อย่างเช่น ทานอาหารกลางวันที่คุณชอบ ฟังเพลงที่คุณโปรด หรือฝึกเขียนสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ สิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ และคุณได้รับจากผู้คนรอบข้าง ลองฝึกเขียนดูนะคะ เพราะการฝึกเขียนสำนึกรู้คุณ เป็นหนึ่งข้อในพื้นฐานของกฎแรงดึงดูดนะคะ เพราะว่าจักรวาลรักคนที่มีสำนึกรู้คุณต่อสิ่งต่างๆนะคะ Nikki Powerful Mind หวังว่า เก้า วิธีนี้ ที่รู้จักรักตัวเอง สามารถทำให้คุณนำไปปรับใช้กับการรักตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกท่านสามารถทำได้ทั้ง เก้า ข้อนี้นะคะ ถ้าท่านใดทำได้ทั้ง เก้า ข้อนี้แล้ว ขอให้เขียนหมายเลข เก้า มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง Nikki Powerful Mind แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ